นี่เป็นห้องเดียวในโรงแรมเป็นห้องที่ดีที่สุดและใหญ่ที่สุดที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ beach front จริงๆเพราะว่ามองออกไปคือทะเลเลยถึงละเรียบร้อย
แจนแจนบัวบัว
มากันแค่นี้เพื่อความปลอดภัยไม่มากันเยอะ4คนพอในออฟฟิศนี่เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินในห้องเลยนะครับ
ใช่
ไปเลยฮะ นี่เป็นห้องเดียวในโรงแรมเป็นห้องที่ดีที่สุดและใหญ่ที่สุดคือนาง request มาไปตามนางไปข้อมูลไปเอาจากนางเลยเอาจากผม
โอ้โห โอ้ยแกดีมากสมแล้วกับที่ฉันเอาชุดว่ายน้ำมา8ชุด
ฮะ
ฮะใครถ่ายให้
ไอ้บัว
ว้า
นี่ไง
สระว่ายน้ำอยู่นี่คือลงน้ำเสร็จก็มองทะเลอยู่ตรงนี้เลยสามารถนั่งเล่นอะไรอย่างนี้ได้ด้วยมีโต๊ะกินข้าวมีที่อาบแดดห้องนี้มีชื่อว่าศิลาวดี
Ocean Front Suite
Ocean Front Suite มีห้องเดียวจริงๆแล้วนี่คืนเท่าไหร่อะครับ
ตอนนี้ราคาขายอยู่เกือบหมื่นกับ
เกือบ 30,000 ใช่ไหม
ใช่ค่ะสำหรับสองท่านรวมอาหารเช้านะคะ
ห้องนี้คือพักได้2คน
สองคน
พัก2คนนะครับสวยงามมากๆ
มีห้องนั่งเล่นด้วยอ่ะ
ถ้างั้นก็พาชมห้องเลยละกันไหนๆก็ไหนๆมาแล้ว
ดีมากแม่ happy นั่งชิลๆแบบจิบกาแฟยามเช้าได้เลยโอ้ดูวิว
ไหนดูซิ มีห้องเดียวใช่ไหมพลอยอันนี้
ใช่เหมาะแล้วกับมาทริปของฉันทริปนี้ฉันชื่อว่าเบ
ทริปนี้ของฉันชื่อว่ามันพูดอะไรวะ
ทริปนี้ของฉันชื่อว่าทริป BABYMOON
ลากเสียงทำไมเหมือนทำพิธีกร
จริงๆเราตั้งใจจะฮันนีมูนใช่ป่ะที่สวิตเราตกรอบ
ไม่ได้ไป
ก็คือไม่ได้ไปเพราะโควิดนั่นแหละ
ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ beach front จริงๆเพราะว่ามองออกไปคือทะเลเลยนี่คือ living room ที่แยกออกมาจากตัวห้องและพอออกมาจากห้องปั๊บเราก็จะมีที่อาบน้ำที่อยู่ตรงนี้เลยนี่สามารถอาบน้ำได้ตรงนี้เลย
เฮ้ย
ที่แกอยากได้ไง
ที่ทำไปที่บ้านแล้วประมาณล้านกว่าบาทแล้วเมียไม่เคยใช้เลยสักครั้งเดียวอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้เลิศมากอาบน้ำแก้ผ้าไม่มีใครเห็นอ่ะเพราะข้างหน้ามีแต่ทะเล
เลอะเทอะ
มีเราแก้ผ้าอาบน้ำตรงนี้แหละ
อุ๊ย
ไปดูห้องข้างบนกันก่อนดีกว่าจะได้ไม่รบกวนพี่เขาด้วยนี่พี่เขารออยู่ต่อไปจะเป็นห้องนอนแล้วครับที่เห็นเป็นดูเพล็กซ์นะที่เห็นนะตรงนี้มาห้องนอนเชิญจ้ะ
นี่มี welcome drink ให้นะคะ ดู
Welcome snack
welcome snack ค่ะคุณ Kan Kantathavorn นี่ข้างในนี้เป็นห้องแต่งตัวแล้วก็ห้องอาบน้ำค่ะ นี่มีอ่าง มีทั้งอ่าง มีทั้งเป็น shower
ห้องน้ำใหญ่มากมีอ่างอาบน้ำ Shower และห้องทำธุระก็คือแยกกันเลยห้องน้ำใหญ่มากสำหรับตรงนี้เพราะนี่คือห้องเดียวในโรงแรมนี้ที่ใหญ่ที่สุดแล้วออกมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องแต่งตัวครับซึ่งผมเชื่อว่านี่ทั้งหมดจะเป็นที่ของเมียส่วนที่ของข้าพเจ้าจะอยู่แค่นี้หนึ่งโต๊ะอยู่ตรงนี้แค่นั้นเอง
ใหญ่มาก ซอกหลืบหนึ่งซอกหลืบ
มาดูที่ห้องนอน
เฮ้ยมีมุ้งให้ด้วยอ่ะ
นี่เป็นเตียงที่ตื่นมาปั๊บบิดขี้เกียจปั๊บเห็นทะเลเลย
ปิดมุ้งเลยไหม
ดีมากปิดมุ้งเลย
เมียทองเมียทองคือ
ปิดมุ้ง เอ้าปิดให้นอนพักแกคิดว่าจะทำอะไรวะ
อ๋อ คือต้องแยกก่อนว่าหลับนอนกับนอนหลับไม่เหมือนกันคือในใจอ่ะคิดไปทางหลับนอนไง
ได้เขาบอกว่าได้ยันก่อนคลอด
ฮะ ได้คืออะไร
นอนหลับสบายได้เห็น
นอนหลับหรือหลับนอน
<laughs> ทั้งสองอย่าง
ให้ขามันเคลียร์ขามันเคลียร์โรงแรมนี้สวยมากมีชื่อว่า
ศิลาวดีพูลสปารีสอร์ทค่ะ
อยู่ที่สมุยนะครับนี่คือจากลงเครื่องแล้วที่เมื่อกี้คุณเห็นว่าเราใส่ชุด PPE นะเรามาถอดตอนแบบก่อนขึ้นรถเพราะว่าเขามีรถไปรับเลยนะครับเป็นรถจากโรงแรม่โรงแรมนี้ก็ห่างจากสนามบินตีว่าประมาณครึ่งชั่วโมงคือไม่ไกลมาก
<laughs> ใช่ ใช ใช
และเราจะไม่ไปไหนเลยเนื่องจากว่าเรามากับลูกน้อยของเรากันพลอย
่ อยู่ที่นี่
and the baby ด้วยนะครับขึ้น IG ไว้ให้ตรงนี้แล้วก็ไปกด
ต้อง
follow กันด้วยเราจะพักผ่อนกันอยู่ตรงนี้ที่เราดู activity ทั้งหมดแล้วรวมไปถึงสถานที่แล้วคือไม่ต้องออกไปไหนเลย
ใช
ร้าน่อาหาร lounge หรือว่าที่ชิลๆในนี้มีหมดกิจกรรมของบีก็มี
แบบ
paddle board มีพายคายัก
เออ เออ
มีโยคะแล้วก็มีพวกกิจกรรมริมชายหาดต่างๆมีต่อยมวยด้วยนะแต่ว่าตอนนี้เจ็บหลังอยู่ก็ยังต่อยมวยไม่ได้มีนวดอะไรก็ว่ากันไป
<laughs> ใช่
แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปชมรอบๆโรงแรมห้องนี้คือเดินไปนิดเดียวถึงชายหาดเลยเดี๋ยวพาไปดูดีกว่าแต่นี่ห้องน่ารักมากนี่คือห้องเดียวที่มีในโรงแรมนี้แต่คุณมาแนะนำว่าห้องนี้เลยเนื่องจากว่าด้วยวิกฤตการณ์โควิดมันก็ทำให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยเป็นไปได้ยากถ้าพูดถึงว่าเราเป็นผู้บริโภคตอนนี้ราคาถูกมาก
อืม save ประหยัดตังค์ในกระเป๋าไปเยอะเลยนะคะก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจประเทศไทยเราด้วย
ใช่ แต่เราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะครับดูแลสิ่งแวดล้อมให้ดีรวมถึงดูแลคนรอบข้างด้วยรักษาตัวเองให้สะอาดอยู่เสมอนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเที่ยวกันอย่างมีความสุข
ใช่ค่ะ
ไปดูข้างนอกกันดีกว่าไป
ไปค่ะ
บุกห้องพี่แจนกับบัวบ้างได้กันแน่ๆ
บ้าเหรอ
คุยใครอ่ะ
ลงรูปค่ะเช็คอินค่ะ sorry ค่ะ
คุยใครอ่ะ ส่งให้ใครดูอ่ะ
<laughs> ยุ่งจังค่ะเอ้ยยุ่งอยู่อย่าเพิ่ง
มีแฟนยัง มีแฟนไหม
พี่แจนล็อกห้องเร็วเอาปล่อยเข้ามาทำไมเนี่ย
ไหนดูสิ โอ้โหสวยงามมากหลังจากนี้เดี๋ยวพาไปชมชายหาดชมโรงแรมดีกว่า รอบๆเดินชมโรงแรมแล้วครับออกมาจากห้องแล้วจะได้เห็นว่าสวยงามแต่ว่าเดินไม่หมดนะฮะสาเหตุง่ายๆเลยคืออีแม่เมื่อย
เหนื่อยมากท้องโตแล้วแบบเหนื่อยง่ายอะ
เดี๋ยวรบกวนใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยนะครับได้ครับดีนะเพราะว่าเขามีต้องล้างมือโดยเจลแอลกอฮอล์ทุกๆจุดเลย
ชิลมากค่ะ เออ มี ใช่โอ้ ถ้าว่ายน้ำตรงนี้ก็คือชิลเลยอะ
เออที่จริงมาว่ายน้ำตรงนี้ก็ได้แล้วเนี่ยแขกน้อยมากไงก็จะมีแค่เรา4 คน
เออ private สุด
อ๋อชวนคนมาได้เปล่า
ไอ้นะ
ๆเขาบอกเขาจะชวนใครมาได้เปล่า
หลอกลอกหลอกหลอกหลอก
ให้พูดชื่อไหม
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ถ้าน้องคนนั้นดูอยู่นะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อุ๊ยอุ๊ย
เฮียอะไรวะเนี่ยไป
อ๋อทางนี้เหรอ
อย่างนี้
อุ๊ยดูอุ๊ยเดินผิดดู
ดูดิ เออ
เออโอ้โห สวยมากอ่ะ
ดีงามฉันต้องได้รูป
งั้นบัวถ่ายนะมันร้อนกันไม่มา
เอ้ย
อากาศดีเหอะ
เอ้ย
แล้วแสงกำลังดีด้วยนะเนี่ย
ลมดีวิวดีบรรยากาศดีมาก
ถ้าไม่ท้องอยู่เนาะ
ไม่เป็นไร
ทำไมฮะ
ท้องก็ไม่ใช่อุปสรรคของฉัน
หมายถึงเรื่องอะไร
การมาเที่ยว
ฉันศึกษามาอย่างดี
หมายถึงเรื่องเที่ยว
เออเรื่องเดียวแหละ
<laughs> เมียหาย เมียถ่ายรูปเล่นแล้วอ่ะ
ดูดีอะ
วิวดีมากตอนนี้คืออากาศสะอาดมากแต่เราก็ยังระมัดระวังกันอยู่นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือทรัพยากรธรรมชาติสะอาดมากจริงๆคือทะเลใสมากเพราะไม่มีคนเลยอ่ะ
ป๊าป๊าถอดหน้ากากก็ได้
ได้เหรอ
เออสูดอากาศหน่อ้ย
ได มีแค่เรา
โหดูดิไม่มีคนเลยอ่ะ จุดชมวิวจุดถ่ายรูปเยอะโคตรสำหรับโรงแรมนี้คือเอาจริงๆโอ้ต้องคารวะพลอย เรื่องหาโรงแรมเรื่องหาห้องพักนี่คือนางขึ้นชื่อนี่คืองานหลักของนางที่หนึ่งเลยจำได้ไหมตั้งแต่เมื่อต้นปีที่เราไปทริปบริษัทกันที่ฝรั่งเศสนางหาห้องโคตรเท่ดีมากเนี่ยเรื่องหาโรงแรมคือประโยชน์ของนางมีแค่นี้
เหมือนจะชมแต่ก็ด่าฉันนะเนี่ยโอ้ยดูดิ
ผมจะพามาดูอะไรใครจะหารู้ไหมว่าที่นี่มีหินตาหินยายด้วย
ไหน ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่แบบนี้
ไม่ใช่แบบนี้เหรอ
มั่ว
ไปพักผ่อนพักผ่อนเห็นเปลอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นหาดส่วนตัวสวยงามมากพอได้เห็นธรรมชาติแบบนี้แล้วนะก็ทำให้รู้สึกว่าอยากพักผ่อนนะครับเมืองไทยยังมีที่เที่ยวอีกเยอะเลยที่เราไม่ได้มีโอกาสไปมากนักและไหนๆก็ไหนๆแล้วช่วงนี้นะครับเราก็ช่วยกันถ้าเที่ยวก็เที่ยวในประเทศกันก่อนละกันเพราะว่าเราเดินทางไปไหนไม่ได้อยู่แล้วแล้วก็ดูแลตัวเองดูแลคนรอบข้างดูแลทุกสิ่งทุกอย่างด้วยโรคโควิดจะได้หมดไปจากเราสักทีเจอเปแล้วเดี๋ยวแกว่งเมียก่อนดีกว่าขออนุญาตพักผ่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวติดตามพวกรูปต่างๆอัลบั้มต่างๆได้ในเพจกันเองรวมไปถึงอินสตาแกรมของกันและพลอยด้วยแล้วกันคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ให้ชมบรรยากาศแล้วกันเมียอยากพักผ่อนแล้วเมียบอกพอได้แล้ว
เออลูกอยากนอนแล้ว ลูกอยากนอน เออ
ทำไมมันเอียงๆ <laughs> นอนตรงกลางนี่
ฉันจะตกเตียงเปรไหมเนี่ย
ไหนไหนแม่โพสแบบจบแบบสวย
พอจบสวยๆจบที่แม่
เออ <laughs> happy ไปแล้วค่ะ bye
บายก็ได้
It's the motherfucking Eagle Double G. You know I'm mobbing with the D.R.E.